งทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์และเปิด เฟซบุ๊ก โครงการร่วมฤดีเพื่อตำรวจตระเวนชายแดนจนได้รับความสนใจจากประชาชนร่วมบริจาคเงินกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาท พร้อมประชาสัมพันธ์รับบริจาคจัดซื้อวิทยุสื่อสารจำนวนหนึ่งร้อยเครื่องเพื่อมอบให้แก่ตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุจัดประชุมสมัชชาการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนจากทั่วประเทศและผู้แทนสภาเด็กและเยาวชนร่วมประชุมเพื่อเตรียมพร้อมระบบการคุ้มครองสิทธิเด็กในบริบทอาเซียนโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเคลื่อนย้ายพร้อมผลักดันให้เรื่องดังกล่าวเกิดผลในทางปฏิบัติ ธนาคารออมสินเปิดโครงการประกวดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปีที่สองรับสมัครเยาวชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีทีมละไม่เกินสามคนเสนอแนวคิดธุรกิจกลุ่มเป้าหมายและงบลงทุนก่อนคัดเลือกหนึ่งร้อยทีมเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการนำไปปรับปรุงแผนธุรกิจจากนั้นสิบทีมที่มีผลงานโดดเด่นจะได้รับรางวัลรวมมูลค่ากว่าสามล้านบาทเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกันยายนศกนี้ ประชาชนให้ความสนใจเข้าชมพร้อมเลือกซื้อสินค้าในงาน Organic and Nature Expo สองพันสิบสี่ ครั้งที่สี่ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อย่างคึกคักซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพและ